เอ้ยมัน อลังการไททัน ไททัน3บล็อกกัน กี่บล็อกในการเก็บของ1 2 3 4 5 6 7 8 8บล็อกเด็ก8ช่อง8แถวช่องเก็บของโอ้ผมตั้งชื่อไปแล้วอะ ตัวผม เอาละบ้านผมมันจะใหญ่ไปแล้วนะครับ เอาไว้เก็บคนยักษ์นะ ไม่สินี่มันกำแพงไททันผมจะเป็นไททัน เออ บ้านเราต้องใหญ่นะพอดีมันข้างจะอึดอัดอะผมไม่ชอบที่อึดอัดมากเท่าไหร่ขอมันใหญ่ๆและสถานที่ที่มันใหญ่พอที่ผมสามารถอยู่ได้นะการตัดไม้ก็ยังเท่าเดิมเหมือนเดิม ว่าผมภูมิใจใน Minecraft จริงๆทำไมตัวเราตัวใหญ่แล้วไม่ขนเร็ววะเนี่ย เราสตีฟอาจจะแข็งแกร่งไม่สิตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย ผมจำไม่ได้นะผมจำได้แต่สตีฟอะ
เอ็นนา เอ็นนา
มันชื่อเอนนาเหรอใครพูดช่วยเหรอ เอาล่ะผู้ช่วยในลาวดิช่วยปรับเพื่อดวงอาทิตย์ได้ไหมเออก็ได้ผมไม่อยากดูวันที่เดือนที่มืด
โอเคดวงอาทิตย์เจ้ามาปะทะกับข้าซะใช่ข้าปะทะรอดเจ้าต้องปรับให้กับ เพื่อนของข้า
เอาล่ะก็แพ้แน่
ไม่
มืดไปแล้ว
ช่องเชียงอ่ะ
เจ้าสายไปแล้ว
โอ้ยช่วงเชียง
มันสายไปแล้วแล้วก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ช่องเช็คมาได้ไง
เดี๋ยวข้าต่อสู้อยู่เชียงเชียงช่วงเชียง เลื่อนเลย
เอาล่ะตายไป
ตายเป็นตายครั้งที่สาม
เอาล่ะนะเมื่อกี้ผู้ช่วยเขาช่วยผมนะแต่เขากลับตายไปแล้ว
ยังไม่ตายมาเลยอีดวงอาทิตย์ร้อน ร้อนมากช่วงเชียง
รอดได้ไงมันโอ้
เราสู้กับดวงอาทิตย์ไง
ซอมบี้ยักษ์ซอมบี้โหดร้ายแล้วผมตัวใหญ่มากๆ
ช่วงเชียง โอ้ตาย
ตัวใหญ่มากเลยตัวเรา
ตาย ตาย
ขนาดผมยังอึ้งกับตัวเองอย่างใหญ่อ่ะ
ผมตายแล้ว
โอเค
ขอโทษทีตายเป็นตาย
ก็ขอบคุณที่เสียสละเวลามานะครับเพื่อความประหยัดของเรา
ใช่เจ้าต้องไปรับกัน
เอาละคนนะตอนนี้ผมว่า ตัดพื้นไม่ใช่ตัดไม้
เจ้าต้อง
ตัดดินตัดและตัดอีก นี่ขนาดนี่คือนี่ผมย่อเหรอโอ้โห ย่ออย่างไว ซอมบี้ยังตามไม่ทันเดอะเฟดยังตามผมไม่ทันเลย
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนได้ไง
มีอะไรให้ช่วยไหมผู้ช่วยอย่างมีประโยชน์มาก ผู้ช่วยรู้สึกผู้ช่วยไม่ค่อยมีประโยชน์เลยหลังนี้
กูไม่ต้องอยู่ตอนแรกแล้วไปเถอะ แล้วผมจะบอกว่าผลประโยชน์ อะไร อยู่ก็ด่ามาเฉยไปช่วย
เขาไม่เจอดอกเดียว ชื่อชวงเจียงหยัง
แล้วเราก็เดี๋ยวฟังพื้นดีกว่าผมคิดว่าผมตัดพื้นดีกว่านะไม่ใช่ขุดพื้นดีกว่า
โอ้ยอย่ากดฉันอย่ากดฉัน
ไม่เรียกว่าต่อยพื้นดีกว่านะต่อยพื้นน่ะดีสุดแล้ว
โอ้ยฟันหลวง
ดูดิผมต่อยนะผมไม่ได้ขุดนะไม่ได้มือปุ๊บแต่ผมทุบเลย
เผลอๆก็ฟันร่วงขึ้นมา
เป็นการต่อยที่ hardcore มากคำจริงทุกคนคิดแบบว่าเราขุดนะแต่คำจริงเราต่อยฮะ เราไม่ได้เอามือเกลี่ยเกลี่ยดินนะแต่เราเอามือทุบทุบมันเลยนะ ใช่มันแบบนั้นจริงๆนะ
ชั่วได้
นี่ผมเหมือนสร้างแบบสถานที่นี่คือบ้านที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันแล้วน่ะคือผมไม่เคยสร้างบ้านที่ใหญ่มาก่อนนะแบบนี้มันใหญ่มากๆเลยอ่ะวันนี้ผมพูดจริงๆนะไม่ได้ตัดฉากไม่ คือผมว่าคิดว่าตัวเองก็จะบ้านที่ใหญ่สุดหรือมั้ง มันใหญ่ที่สุดที่ผมเคยสร้างมาแล้วนะ ปกติผมสร้างเล็กๆไงแต่นี่มันก็ใหญ่จังเลยอะหรือว่ามันผมสร้างปกติหรือว่าเนี่ย เอาล่ะผมคิดว่าผมจะสร้างใหญ่แล้วมั้งทุกคนคิดว่ายังไงหรือว่าผมเคยสร้างอันเดียวใครช่วยบอกผมที
อยากกินเมลอนไหม
แต่น่าจะเป็นบ้านที่สูงมากๆเลยแหละ
เดี๋ยวอยากกินเมลอนไหม
เมลอนเหรอ
ใช่ ฉันมีอยู่ EP หน้าทุกคนรู้ไหมว่าผมจะแต่งตัวละครอะไร ทุกคนทายมามีสีเขียวสีม่วงสีขาว สีเขียวอันดับสีเขียว1สีขาว2แล้วก็สีอะไรนะสีม่วง3ทายมานะว่าผมจะใส่ตัวละครสีอะไรมาดูกัน
ไปเถอะไป
เอ้ย EP หน้าทุกคน
<laughs> มันมืดจังเลย ผมนึกถึงวัยเด็กเลย วัยเด็กที่เรานั่งจ้องดู <laughs> ผมไม่ทำอะไรเลย
ฉันว่าดวงอาทิตย์มันน่าจะหลับอยู่นะ อย่าไปปลุกมันเลยถ้าปลุกมันเดี๋ยว เพราะว่าตอนถึงเนี่ยตอนเช้าร้อนมากเลยนะ
เสร็จยังครับเสร็จยังครับ
เขาหัวนอนอยู่
โอเคครับโอเคครับ ใครครับถ้าทุกคนเคยเล่น Minecraft เนี่ย มีใครเคยทำได้บ้างอ่ะ ทุกคนเคยทำได้บ้างตอนเล่น Minecraft ครั้งแรกเนี่ย
อย่าเหยียบสิ
รู้ไหมว่าผมทำอันแรกผมสร้างบ้านแบบนี้ แล้วมองดวงจันทร์ มองกลัวแต่ว่ามันจะเช้าอ่ะใครเคยทำบ้างคนแบบเราออกข้างนอกไม่ได้ก็กลัวนะแล้วก็มองดวงอาทิตย์มันจะเช้าอ่ะ
แล้วพอมีซอมบี้มันตกลงมา
โอ้ผมคิดถึงไว้จริงๆมันนี่สมิจากลง
ไม่ว่าก่อนนะผมขุดตรงดินนะผมไม่ได้แบบนี้เอาอะไรมาครอบแต่ว่าโคตรฮาเลยตอนนั้นอ่ะผมมาขุดดินลงไปข้างล่าง2บล็อกใช่ไหมแล้วพอซอมบี้มันเดินมาตกหลุมบรินั้นแหละแล้วผมก็ตายจบ
คุณอธิบายได้เข้าใจไหมครับผมแทบไม่จะไม่รู้ว่าคุณทำยังไง
โอเคเข้าใจมันมีดินใช่ไหมแล้วก็ผมก็ขุดดินนั้นนั่นแหละ2บล็อกให้ผมเข้าไปอยู่แล้วก็มองฟ้าเหมือนคุณนั่นแหละแล้วซอมบี้มันก็เดินตกลงมาแล้วผมก็ตายเพราะผมโดนซอมบี้กินตับ
โอเคครับขอบคุณที่เล่า
โดนกิน
ชีวิตเขาน่าอนาถจริงๆแล้วนะ
โดนกินโดนกินแล้ว
ผมนี่มันดูนี่มันหน้าตาสุด epic มากนะสร้างป่าสุด สุดสุด medium ไม่ใช่ นี่มันมากต่างที่บอกเลยว่าสุดแล จะเรียกว่าอะไรวะเนี่ยเอาล่ะผมจะเรียกมันว่ามาสลูว่าไงมันหรูโคตรหรูเลย creeper oh no creeper โอ้หายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย creeper น่ากลัว น่ากลัววะเนี่ย จะไปตรงไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยมันโดน creeper ล้อม ซอมบี้ก็ล้อม creeper ก็ล้อม เอาล่ะเรามีระยะการวางบล็อกที่ไกลมากผมว่าผมจะวางนี้ creeper ยังเห็นผมอ่ะ เอาล่ะเราไม่ต้องกลัวนะ เราตัวใหญ่มาก
ทำไม
ไม่มีตัวอะไรทำอะไรแล้วหรอกนะทำมุมก็คงทำอะไรไม่ได้หรอก
แอนนา
อะไรใครเอ็นนะ
เดลี่เกิล
ไม่ใช่แล้ว เข้ามาเดดีโกเสียผมนี่เป็นวันคริสต์มาสนะ
ห้ามร้องเป็นเพลง
เอาล่ะผมคิดว่าผม ต้องการทำอะไรสักอย่างก็คือ ผมต้องไปทำอะไรวะเนี่ย ใช่ผมต้องการตกปลาแต่ผมอยู่ตรงนั้น
ตกปลา
มี creeper ข้างล่างของตัว
นั่ง
แล้วทุกคนคิดว่าประตูใหญ่เท่าบ้านผมจะเข้าได้ไหมเนี่ยแล้วผมจะทำยังไงวะเนี่ย
ทำไม ปลา
คือผมจะไปแผนแรกเลย
เฮ้ยผมเห็นเพชร
ในแพทอุ้ยเฮ้ย
ตามผม
ผมได้ไง เฮ้ย โอ้ โอ้
ใช่ไหม
นี่มัน อะไรกันน่ะ ผมเฮ้ย
บอกแล้วเพชรเขียวปีเลย
เฮ้ย
เพชรใช่ไหมเพชรของแท้เลย
ตัวใหญ่จริงๆ
ใช่ไหมเพชรของแท้
เฮ้ย ผมรู้แล้ว